สวัสดีครับ FC ดาวเรืองสายทองครับ สมาชิกโครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดครับ นี่คืออุปสรรคในหน้าฝนครับ การทำดาวในหน้าฝนนะครับ ใครที่ว่าง่ายก็คิดว่าปลูกง่าย แต่เวลาตัดดอกตัดยากนะครับ เพราะว่าฝนตกตลอดนี้มันไม่สามารถที่จะตัดดอกได้นะครับ หรือว่าบางทีก็ต้องตากฝนตัดแล้วเอาไปปั่น บางทีดอกก็ช้ำ บางทีดอกก็ไม่แห้ง พอไปถึงตลาดนะครับ ก็กลายเป็นดอกเน่าดอกเสีย นี่ก็คืออุปสรรคอย่างหนึ่งที่เราจะต้อง ฝ่าฟันนะครับ แต่อย่างไรเสียโครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิด ก็สามารถที่จะสนับสนุนและก็ให้คำปรึกษาได้เกี่ยวกับการทำดาวเรืองเพื่อการค้านะครับ 0944689895 ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เรามีพี่เลี้ยงเรามีต้นกล้าพันธุ์ดี และเรามีตลาดรองรับตลอดปีอย่างนี้นะครับ พอปลูกลงไปนะครับ ปลูกในดินแห้งๆวันเดียวฝนตกมานะครับ แล้วก็วันที่สองฝนตกมา ดินก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ต้นกล้าดาวเรืองก็จะจมอยู่ในน้ำอย่างนี้นะครับ ยังไม่ได้ขึ้นร่องยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่งปลูกลงไปแค่วันเดียว2วันนะครับ นี่นะฮะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คืออุปสรรคในหน้าฝนนะครับ แต่ หากผู้ปลูกดาวเรืองต้องการทำดาวเรืองเพื่อการค้านะครับ เราเองก็มีความจำเป็นที่จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคฝ่าฟันธรรมชาติของเรา นะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน สู้ๆไปด้วยกันนะครับ โครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ